สวัสดีครับพบกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีที่ดึงดำดีเศรษฐีนาคราชอ่ะหลังจาก เมื่อวานนี้โอ้โห อยู่ที่เรือนเศรษฐีนาคราช ผู้คนหลั่งไหลมาให้ช่วย ประกาศขายที่ หลายหลายหลายคนเมื่อวานตกเกือบยี่สิบคนนะอ่ะวันนี้ก็เลยมาโผล่ที่ ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนี่ เคยทำคลิปสั้นๆไปแล้วหนึ่งคลิปแปลงนี้สิบไร่ เป็นสระร่องอ่าเขาเรียกอะไร เหมือนโคกหนองนามีปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะเลยแล้วก็มีที่ถมแล้วเนี่ย ที่ถมแล้วเลยปลูกบ้านน็อกดาวน์คือคุณป้าแกที่แรกจะปลูกบ้านน็อกดาวน์ แล้วก็อายุแกต้องหกสิบขึ้นไปแล้วก็เลยบอกผมไม่ไหวไอ้หลานอื่น ป้ามาเดินทางไกลมาไม่ไหวแกอยู่กรุงเทพแล้วแกขายของด้วย เออ แปลงเนี้ยผมว่ามันสวยเลยราคาบอกไว้ก่อนเลยเออ สิบไร่ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านโฉนดคุดแดงเนี่ยสิบไร่โฉนดเห็นไหม อันนี้ก็ป้าก็ถ่ายเอกสารมาให้นะ เออลมแรงฝนมันตกด้วยเนี่ยอืม <laughs> ปิวปิวเอาปากคาบด้วยเนี่ย สิบไร่โอ้โห เห็นไหม คนเดียวเลยคนเดียวเลยเนี่ยอ่า แปลงเนี้ยเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากอำเภอเลาขวัญเนี่ยประมาณยี่สิบกว่ากิโลอ่า จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยหกสิบกว่ากิโล อยู่ที่ตำบลหนองประดู่เนี่ย เทศบาลหนองประดู่เนี่ยก็ประมาณเอออบตหนองประดู่ สิบ สิบเอ็ดกิโลประมาณนั้น แปลงนี้อยู่ที่อะไรนะ บ้าน บ้านบ่อบ่อทองเออ มันตะลุงบ้านบ่อทอง น่าจะใช่ผ่านผ่านมาเห็นดูอยู่ แปลงนี้ข้อเสียเลยถนนมันเป็นถนนลูกรังเข้ามาอ่าประมาณห้าร้อยเมตรถนนลาดยางอยู่นู่นนะนู่นทิวเขานู่นถนนลาดยางอยู่ตรงนู้น ห้าร้อยเมตรหมู่บ้านนะรถวิ่งนั่นนะมีรถสิบล้อวิ่งเมื่อกี้นี้ เนี่ย นั่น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 ท่านเห็นขาวๆแว๊บแว๊บแว๊บไหมนั่นน่ะถนน ลงมา ห้าร้อยเมตรเป็นถนนลูกรัง ข้อเสียเลยนั่นแหละ เพราะว่าแล้วก็อย่างถนนเนี่ยมันอาจจะชำรุดเพราะว่า ฝนมันตก สองวันเนี่ยตกแรงมากอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างแต่ก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่น่าเกลียดรถไม่ไม่ติด วิ่งเข้าออกสบายสบาย ขอบเขต ชัดเจนเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตร โดยประมาณนะลึกก็เป็นประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบ เขตอยู่นี่นะ มีเสาอยู่ไหนล่ะเสา เออมีเสาคอนกรีต อ่าบัง บังไปแล้วเนี่ยประมาณเนี้ยอ่าตรงไปเลย แปลงเนี้ยไม่ได้เป็นอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหกสิบคูณ สองร้อยเจ็ดสิบอ่าบางคนบอกโอ้โหไอ้ทิศอึ่งไม่พาดูข้างในเลยวันนี้เขาตัดหญ้านี่คุณป้าบอกไอ้ทิศอึ่งมีคนงานตัดหญ้าไหมอ้าวทิศอึ่งเลยเอาพามาเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นอย่างไรวันนี้ อัดไปเลยยาวๆให้ดูกันเกือบรอบเออข้อดีอย่าง แปลงเนี้ยถนนด้านหน้านี้ ด้านหลังก็มีถนนติดถนนสองด้านแต่ไฟฟ้าประปายังไม่ถึง ไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก ร้อยกว่าเมตร หมู่บ้านตรงนู้นก็มีเออเดี๋ยวผมจะพาไปแอบแอบส่อง ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านเนี่ยพร้อมโอนนะคุณป้าบอกเดี๋ยวออกค่าโอนให้ด้วยเออ อย่าเพิ่งต่อรอง ดูเนี่ยน้ำฝนมาตกตรงหน้าหน้านี่ก็จะเป็น เขาเรียกลำรางนะลำรางเขาขุดไว้เพื่อเอาน้ำไว้อ่าต้นอ้อยต้นอ้อยต้นกล้วยมะพร้าวเออปลูกไว้เยอะมะพร้าวแล้วก็ไม้เศรษฐกิจก็มี เอาง่ายๆถ้าใครสนใจกันนัดหมายเข้ามา อ่าแปลงนี้นัดหมายกันที่ อบตหนองประดู่ก็ได้สิบกว่ากิโลเนี่ยเดี๋ยวที่อื่นจะพามาถ้าเป็นอ่าตัวอำเภอเลาขวัญเนี่ยมันจะไกลหน่อยมันจะยี่สิบประมาณยี่สิบกิโลอ่าหรือท่านใดสนใจจะวางเงินจองเลยเออจองสองหมื่น นัดวันโอนเอาอ่ามีกำหนดให้ยี่สิบวันมาก่อนสิบห้าอันนี้ยืดให้เพราะเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็โควิดด้วยยืดให้เป็นยี่สิบวันอ่ะเดี๋ยวที่อื่นกลับกล้องดีกว่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าคนงานตัดหญ้าถึงไหนแล้วไป ก่อนเข้าไปดูคนงานเนี่ยดูดูวิวดูวิวโอ้โหจะมีภูเขาทั้งหน้าทั้งหลังเลย เนี่ยแล้วก็มีพวกมาแอบมองเออคนดังๆเขาบอกมีแต่แมวมองไอ้ทิศอื่นนี่หมามอง <laughs> สงสัย <laughs> นี่ดู มะพร้าวบ้านแพรวแต่มันมาอยู่ที่ เลาขวัญการกล้วย กล้วยน้ำว้าสุพรรณแต่มาอยู่ เลาขวัญการนั่น เป็นไงแล้วก็ยังมีมะม่วง ส้มโอนี่ดูคนงานตัดหญ้าไหมตัดไปเรียบร้อยแล้วดูถ้าใคร ประมาณสองวันจบแปลงนี้ตัดหญ้าอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยฝนมันอาจจะตกบ้างแต่ว่ามัน ตกไม่แรงก็ยังพอตัดได้แต่ฝนตกแรงๆก็ต้อง <laughs> กลับบ้าน เนาะเออข้างในนี้ยังขุดสระ อ่าขุดสระไว้หนึ่งสองลูก ลูกแรกเนี่ยเป็นเลขแปดเนี่ย ปลูกชะอมไว้ด้วยเนี่ยอืมมีชะอมด้วย ด้านหน้าที่มีกอไผ่เนี่ยจะเป็นสระเลขแปด อ่าด้านหลังนู่นสระใหญ่ๆนู่น จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมอันนั้นจะลึกประมาณเจ็ดเมตรหกถึงเจ็ดเมตร อ่าใช้ทีมงาน มืออาชีพมาขุดเลย เฉพาะค่าขุดนี่ก็รอบอ่า เกือบเกือบห้าแสนน่ะอ่ะเฉพาะขุดนะ ขุดแล้วก็มาถมเนี่ย ถมปลูกบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเกือบเกือบห้าแสนด้านนี้ อ่าไว้ปลูกบ้านน็อกดาวน์ด้านหลัง ไว้ปลูกให้คนงานอยู่อ่าป้าแก วางแผนไว้แต่แกอายุมากหกสิบกว่าปีก็เลยอ่าไม่ได้มาดูแลก็เลยให้ที่อื่นมาช่วยนำสู่สายตาท่านผู้ชม เนี่ยดูมะพร้าวโตแล้วนะเนี่ยอันนี้ปลูกก่อน เออ แล้วก็มีชะอม เนี่ยมันรกผักบุ้งเยอะเลยไผ่กล้วย อ่า มะกรูดมี แล้วก็ประดู่พยุงมีนี่ เห็นไหม อ่า ไอ้ขอบเขตขอบเขต ดูฝนตกน้ำขังเต็มเลยเห็นไหม แต่ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะเพราะของเราถมที่สูงกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่ง นี่ขอบเขตบนคันนี่เลยแล้วก็มีอ่าปลูกมะม่วงไว้ริมคัน อันนี้เขาไม่ได้ทำเขาเรียกอะไรนะ เขาขุด ให้เป็นอ่าร่องสวนแต่เราสามารถเดินได้ เออ มะพร้าวมะพร้าวมี หนึ่งแถว สองแถวรอบสระ แล้วก็ริมทางที่มีคนงานตัดหญ้าหน่นพลมาตัดหญ้าหน่นอีกสองแถวเหมือนกันอ่า กว้างขวางสะดวกสบาย เนี่ยก็ปลูกข้าวด้วยนะ คือง่ายๆเลยเนี่ย <laughs> ทำเป็นปลูกข้าวริมๆนี้ด้วยอ่าแล้วก็ให้น้ำมันขังคือ ไม่ต้องเอาน้ำไปรดแล้วตอนนี้ฝนตกนะมันก็ขังอยู่ในร่องแล้วก็ดูดขึ้นไปได้เลยอ่าต้นไม้ดูดได้เลย อ่าอันนี้ยังตัดไม่เสร็จก็เอาง่ายๆท่านใดสนใจนัดหมายเข้ามา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทโฉนดคุดแดงพร้อมโอน อ่าเนี่ยอันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะ อยากให้ท่านมาดูด้วยตาท่านเอง อยากให้ท่านเห็น อ่า เพราะว่า บางทีที่อื่นพูดไปเนี่ยอ่าท่านอาจจะว่าหาว่าโม้เนี่ย เห็นไหมน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนา เออเพราะละแวกใกล้ๆเนี่ยเขาทำนาเนี่ยที่เลยคนงานไปก็เป็นนาแล้วเออ ด้านหลัง สองร้อยเจ็ดสิบเมตรอะผมดูด้วยนะประมาณด้วยสายตา ถึงทิวไม้ใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆเลยนะ อ่า สองร้อยเจ็ดสิบเมตรมีถนนเส้นหนึ่ง โอ้ เออหมู่บ้านโอ้ป่าบันบังเนี่ยหมู่บ้านเลยนี่ไปประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรก็ถึงหมู่บ้านแล้วไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ ท่านใดสนใจนัดหมายเข้ามา เดินไปไม่ได้ฝน <laughs> น้ำมันขัง จะเดินไปทางผู้รับเหมาก็เดี๋ยวจะโดนอ่า อันตรายก็ฝากให้ท่านพิจารณาอีกหนึ่งแปลง สิบไร่อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันอ่ะ วันนี้มีเมื่อเช้านี้เออไม่ใช่เมื่อเช้าช่วงบ่ายเนี้ยมีมาหนึ่งลาย พรุ่งนี้ก็มีอีกสองลายแล้วก็วันอาทิตย์ก็มีอีกอ่ะดูกันว่า ท่านใดจะเป็นเจ้าของเนาะอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ